ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมเฟรมอีกแล้วนะครับ หลังจากที่หายไปกันนานนะครับ ก็คือแบบ 1 คอมจุ้ง 2 หวัดกินนะครับ ที่เสียงแปลกๆนี่ก็คือหวัดกินนะครับ ก็ตอนนี้รอคอมไปซ่อมอยู่นะครับ ก็ รอไปก่อนนะ ถ้าเกิดว่าซ่อมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิป ต่อนะครับ ก็ ที่จริงก็อยากเปลี่ยนการ์ดจอนะ พูดมาตั้งหลายรอบแล้วเนี่ย แต่ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ไม่มีตังค์นะครับ <laughs> อันหนึ่งก็แพงนะ ก็ เดี๋ยวรอไปก่อนนะครับ ก็ กำลังรอคอมไปซ่อมอยู่ ไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมภาพมันมืดๆนะครับ ก็คือ ผมหันกล้องไปที่ที่มันทึบๆนะครับ มันก็เลยเป็นแบบเนี้ย ครับ ก็มาบอกกันแค่นี้แหละครับ ก็ ไม่ให้เห็นหน้านะ <laughs> ก็เห็นหน้าผมกันไปจริงๆจังๆแล้วนะครับ ในเฟซนะครับ ก็ มาบอกแค่นี้แหละ ก็ตอนนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ